หายหนาวเลย
กระเป๋านี่ให้ยัดใจกลับไปนะ
จะมารีวิวของในตู้อาเรานะคะ ตอนวันนี้จะมารีวิว ดูแก้วสตาร์บัคนี่ แก้วสตาร์บัค แก้วสตาร์บัคยังไม่ได้ใช้เลยคนนี้น่ารักมาก มากทุกคนดู
โอ้
น่ารักดูดิเหมือนแก้วน้ำเด็กเลยน่ารักมาก
ไม่ชอบอ่ะตอบมันดีสุดแล้ว
สตาร์บัคนี่ยังไม่ได้ใช้เลยทุกคนดู
ใช่
นาฬิกา เปิดก่อน นี่สีทอง
สวยมาก
สวย แต่สีเรามันไม่ค่อยเข้ากับเรานะทุกคน
ต่อไปอะไรต่อ
แต่มันน่าจะเข้ากับอาเรามากกว่ายังไงอะทุกคนเป็นไง ก็ว่า
ไปอะไรต่อ
เป่ายีน
ดูไหมล่ะ
ใช่เหรอ อ้า น่ารัก อันนี้ชุดนักเรียนหรือชุดพยาบาลปะ
ชุดนักเรียนไม่ใช่ชุดพยาบาล
แล้วมันทำไมมันใส่หมวก มันถอดได้นะทุกคน
มันคือชุดชุดนักเรียนนั่นแหละ
จานะจานะรู้มารู้มารู้มาไม่ต้องถอด
มันมีเนยเลย
เฮ้ย ฮะ เดี๋ยวนะ
มันเหมือนเปล่า
เฮ้ย
ลองเปิด
สายห้อย
ลองเปิดดูอะ
เราใส่ของได้ดิ มันคือสาย เดี๋ยวเดินให้ดูนะ เราจะมาลองสลับกันนะ ถ้าเราเอา Baby Three ของอาเราเอาสายมาใส่ของอันนี้ เราเอาสายของนี้มาใส่ของ Baby Three จะเป็นยังไง เธอต้อง ไปทำนี้อ่ะ
มาอยากจะพา
วันไหนเราไม่อยากสบาย
อยากจะรีวิว
ทำงานดีกว่า ไอฮิตเอาแก้วน้ำสีม่วงมาจากไหนอ่ะ สีม่วงอันเมื่อกี้ที่เรารีวิวอ่ะมันแถมโทรศัพท์ไปซื้อโทรศัพท์กันเถอะปะ
เออ อยากได้แก้วน้ำ
โทรศัพท์กับแก้วน้ำคุ้มไหมวะ ค่ะมารีวิว Baby Three กันนะคะวันนี้คือ Baby Three วันนี้จะมาเช็ดหน้าให้ Baby Three กันค่ะ
ตื่นน้องนี่ น้องมีกระเป๋า
มีทั้ง Baby Three น้องหมีเป็นกระเป๋าแล้วก็มีแก้วสบายกับรีวิวกระเป๋ากันค่ะที่แบบเป็นแบบ
เอ๊ะปิด
สีรักความเป็นไทย
ใส่แบบพกพาง่ายคนที่แบบไม่ชอบปิดกระเป๋านะคะ
อันนี้เก็บก่อน สำหรับใครที่ไม่อยากรูดมันมีอันนี้ ใครที่ไม่อยากรูดซิปไม่อยากเสียเวลาที่เขามีลูกเล่น เดี๋ยวมาทดสอบว่าใส่โทรศัพท์ได้ไหม มาดูเครื่องใหญ่แล้ว ใส่ได้ไหม ใส่ได้ค่ะ โชเบอรี่วีอันนี้น่ารักมากๆนะคะ เป็นดีไซน์มีน้องหมี หายหนาวเลย
กระเป๋านี่ให้ยัดใจกลับไปนะ
กระเป๋า อันนี้ก็น่ารักนะคะทุกคนเป็นอย่างนี้นี่มารีวิวเผื่อใครที่แบบสนใจดีไซน์เก๋ๆก็ลองแคปไป search ได้นะคะก็ไม่รู้เหมือนกันก็ทาเมสอะไรสักอย่าง มีให้เลือกสองแบบนะคะ ก็คือแบบถือด้วยพายด้วยนะคะ เก๋ๆแกมันจะน่ารักหน่อยอุ๊ย มึงขยันเอาลงมาแบบนี้นะคะ ถ้าไปเดินป่ามันยังไม่พอเนี่ย คุณสามารถพกไปคน แล้วก็มีนี่อีก อันนี้สวยมากนำเสนอนะ อันนี้น่ารักมากซิปแบบนี้ด้วยสิพกของเยอะๆ อยากถือด้วยนี่ แนะนำนี่เป็นกล่องเลยนะคะ นี่เขา
ใส่เบบี้ทีก็ได้นี่ ไม่ได้
ใส่ไม่ได้ ก็มีแก้วน้ำด้วยนะคะ เปิดปิดเปิดปิดอย่างนี้เลย เหมาะสำหรับเด็กๆน้อยๆนะคะ ที่แบบว่ากินน้ำใช่ไหม แล้วก็ต่อหลอดเข้าไปอย่างนี้ นี่ อ้าว ปัง นี่มาเฉยเลย แต่ว่าเป็นกระเป๋ากันนิ้วหนาวได้นะคะทุกคน นี่กันนิ้วหนาวได้ เราจะลองใส่ให้ทุกคนดู เราจะมาเดินนางแบบกัน โชว์อยู่ท้ายคลิปนะคะ
เธอก็อลังการ
โอเคค่ะทุกคน ถ้าสมมติว่าชอบไลค์ ถ้าสมมติใครอยากดูคลิปอื่นแล้วต่อก็กด subscribe
ขอฟิวชาริโออันหนึ่งอยากมี
ฝากถามได้นะคะ
ทุกคนดูสิ นี่น้องมี